Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, don't react. Think I'm black off his ass while I rap, not a step, throw a jab, give a crap. We're advanced, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
You sure you want to awaken the Phoenix Force? You sure you want to awaken the Phoenix Force? Okay, when do we get started?
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผม และในส่วนของวันนี้นะครับก็ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยนะครับได้ขอมานะครับผม พอดีผมเก็บชิ้นส่วนแห่งความมืดครบพอดีนะครับสี่สิบเศษเราก็ทำการแลกฟินิกซ์เลย ส่วนตานี้นะครับผมก็ลองหัดเล่นฟินิกซ์เป็นตาที่สี่นะครับผมสำหรับใคร ที่เป็น main ฟินิกซ์เนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเล่นขัดหูขัดตาใครเนี่ย
I'd say we've reached our goals here.
<laughs> เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งหัดเล่นประมาณ สามสี่ ตาเองตานี้เป็นตาที่สี่นะครับส่วนสามตาแรกเนี่ยแพ้ยับเยินเลยนะครับผมเพราะว่าผสม skill ไม่ทันฮะโอ้โหสิบ skill ของฟินิกซ์นะครับผมก็พยายามทำความเข้าใจได้มากที่สุดนะฮะ ก็ฟินิกซ์นะครับผมเป็นตัวละครพิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับที่คู่กับธานอสนะฮะธานอสเนี่ยก็ เก็บชิ้นส่วนแห่งความมืดครบสี่สิบเศษเช่นเดียวกันนะครับผมถึงจะแลกได้นะฮะฟินิกซ์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ ใครที่อยากได้ฟินิกซ์เนี่ย ถ้าไม่ใจร้อนเติมเงินก็หาซื้อรหัสเอานะครับผมหรือไม่ก็สายฟรีเนี่ยพยายามเก็บลูกแก้วแล้วก็ลุ้นดวงด้วยนะฮะ แต่สำหรับผมเหรอผมก็เป็นสายฟรีนะครับผมแต่ว่าเป็นสายฟรี วี ห้า อะไรประมาณนี้นะ <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ของทีมเราดีกว่านะครับเลนบนก็จะเป็นฟอลคอนไปนะครับผมกับสุกี้น้ำแห้งนะก็ยืนทะเลาะกันอยู่พักนึงครับผม <laughs> สองคนเลนบนนะ ส่วนเราก็เป็นเล่นเป็นฟินิกซ์นะครับผมเลนกลางนะฮะ ส่วนเลนล่างก็เป็นอิมานี่มาวนะครับผมกับเดดพูลนะฮะแต่ในส่วนของตอนนี้รู้สึกว่าสกาเลตวิทหายไปนะครับผม โดนฟินิกซ์ของเรากดดันอย่างหนักเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู passive skill กันดีกว่านะครับผม skill ติดตัวของฟินิกซ์เนี่ยเป็น skill ตายเกิดนะครับ ทุกๆน่าจะประมาณ cooldown หกสิบวิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะใครรู้ก็ช่วยตอบทีนะครับผม เวลาฟินิกซ์ตายแล้วเนี่ยมันจะสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ ก็ห่อหุ้มตัวเป็นไข่นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องไม่โดนตีนะครับถ้าเราโดนตีจนไข่แตกเราก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของหลายๆท่านนะครับเอ๊ะพี่มันมี skill ยังไงเนี่ยก็จะเห็นเป็นแถบเหลืองแถบสีแดงแล้วก็แถบสีฟ้านะครับผมแถบสีสามสีเนี่ยมันก็จะสามารถผสมสีเพื่อที่จะเป็น skill ได้นะครับส่วนหลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะใช้เหลืองเหลืองเหลืองนะครับผมหรือว่าสามเหลืองเอาละครับตอนนี้สไปเดอร์แมนอยากลองของฟินิกซ์ครับผมมาก็เราจะใช้เหลืองเหลืองเหลืองกับเหลืองเหลืองแดงนะครับผม เหลืองเหลืองเหลืองเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ skill แผ่รัศมีฟินิกซ์นะครับผม ก็รอบๆตัวฟินิกซ์เนี่ยจะโดน damage เรื่อยๆเลยนะครับพร้อมกับฟื้นฟูเลือดให้ฟินิกซ์ด้วยนะฮะ ส่วนเหลืองเหลืองแดงเนี่ยก็จะเป็นขนนกฟินิกซ์นะครับผม skill นี้เวลาเราใส่ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามแล้วเนี่ย ศัตรูจะติดสถานะ slow นะครับแล้วก็มันสามารถเก็บ stack ได้นะครับผมเวลา stack ครบห้าชั้นแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถ reset cooldown ได้นะครับแต่ แต่ว่าในแต่ละ stack เนี่ยมันก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เป็น combo ของ skill เหลืองเหลืองเหลืองนะครับก็สอง skill เนี่ยสามารถ combo ได้นะครับผม ถ้าใครได้ฟินิกซ์มาใหม่ๆแล้วเล่นไม่เป็นเนี่ย แต่ว่าการที่ใช้ skill อย่างนี้ได้นะครับเราต้องมีของพอสมควรแล้วก็ถึกพอสมควรเลยนะครับผมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเนี่ยไปถูกับชาวบ้านเขาแบบนี้นะครับ โอ้โหโคตรเจ็บตอนนี้ก็สไปเดอร์แมนกับวิชั่นครับผมมาฮัลโหล my friend เจ้าเหรอขนนกฟินิกซ์ไปก่อนครับผมแล้วก็โดนฟินิกซ์แผดเผาอือหือเอาละตอนนี้เราก็ตายนะครับผม passive ทำงานนะ มาวิชั่นเราเกิดมาอีกแล้วโอ้โหตอนนี้บูเบอรินก็มาครับผมอ้าวสุกี้น้ำแห้งมาช่วยแล้วครับมาบวกซีรออะไรครับผมเอาละพัดขนนกฟินิกซ์ไปก่อนหนึ่งทีครับผมแล้วก็ไล่เผาอีกทีนึงนะฮะ อือหือสุกี้น้ำแห้งก็เก็บเป็น double kill ไปได้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าเกมนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill เท่าที่ผมผสมได้ละกันนะครับผมแต่ว่าผมจำได้หมดทุก skill นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงก็คือว่าเดี๋ยวประมาณคลิปถัดไปนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ของฟินิกซ์ให้ดูละกันนะครับ แต่ว่าหลายๆช่องเขาทำไปแล้วเดี๋ยวผมก็ ลังเลอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะทำรีวิว skill ฟินิกซ์ดีหรือเปล่าอะ หรือว่าเอามาเป็นวิธีเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะ เรื่องของเรื่องคือแต่ละช่องเขาทำรีวิว skill ไปแล้วคือแล้วเขาทำสวยทำทำดีด้วยนะฮะ เอาละครับในส่วนของตอนนี้เพื่อนเราหาตีนมาให้แล้วนะครับผมโอ้โหสไปเดอร์แมนก็โหนใยกันอยู่นะครับตอนนี้เราอยู่กันสามคนนะครับผมมาหมายเฟ้นเจ้าปะล่าฮัลโหลเอาละครับตอนนี้ก็พัดขนนกเก็บ War Machine ไปได้ก่อนหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็เก็บเป็น double kill วิชั่นอีกหนึ่งตัวนะครับอ้าววูล์ฟเวอรีนมาอย่างนี้ก็ตายนะครับผมโอ้โหปล่อยฟินิกซ์ยืนเผา skill แบบนี้ไม่เป็นผลดีเลยนะครับอือ
Three. I'm just getting started.
แล้วก็เก็บเป็น triple kill ไปได้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าฟินิกซ์เนี่ยเผาแรงขนาดไหนนะครับ skill นี้โอ้โห ก็ในส่วนของ skill นี้นะครับถ้าอยากจะให้มันแรงๆเนี่ย เราก็อัพแดงกับอัพเหลืองนำไปเลยละกันนะครับผมส่วน skill สีฟ้าเนี่ยเป็น skill ที่เพิ่มโล่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill แบบคร่าวๆเลยละกันนะครับผมเหลืองเหลืองเหลืองเนี่ยก็เป็น skill ฟินิกซ์แผดเผาอย่างนี้นะครับส่วนเหลืองเหลืองแดงเนี่ยก็จะเป็นขนนกฟินิกซ์แบบนี้นะฮะเอาละก็สอง skill นี้ combo เป็นมหาสุดยอดครับโคตรแรง <laughs> เอาแล้วครับผมวิชั่นก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราเห็นวูล์ฟเวอรีนอยู่เลนล่างแล้วผมมาเจอขนนกฟินิกซ์ไปก่อนแล้วก็โดนฟินิกซ์เผาอีกรอบนึงโอ้โหเป็นไงครับผมโคตรแรง เลือดนี่หายแซบไปกับตาเลยนะฮะแป๊บเดียวเองนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันต่ออีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมเหลืองเหลืองฟ้าเนี่ยก็จะเป็นโล่นะครับผมแต่ว่าเป็นโล่เพลิงที่เพิ่ม move speed ให้วิ่งเร็วขึ้นนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็เจอ War Machine นะครับผมโอ้โหเป็นไงเจอ combo มหาภัย <laughs> War Machine บอกกูอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหไม่โคตรแรงเอาละครับตอนนี้ก็เผาต่อเนื่องครับผมเรียบร้อยจะหนีไปไหน War Machine ฮัลโหล ส่วน skill นี้นะครับผมก็เป็น skill ท่าไม้ตายของฟินิกซ์นั่นเองนะครับก็คือผสมสามสีนะครับผมเป็นเหลืองแดงแล้วก็ฟ้านะครับอย่างละสีนะฮะ พอใช้ skill เนี้ยฟินิกซ์จะระเบิดเพลิงของฟินิกซ์นะครับไปทั่วทั้ง map เลยนะ อ้าวแต่ตอนนี้เราเห็นวูล์ฟเวอรีนครับผมวิ่งมาแบบนี้ฮัลโหล my friend จะไปไหนอ้าวอะไรเนี่ยแม่ใช้ล้างจานเหรอฮัลโหลอยู่ดียืนให้ค่าเลย <laughs> เรียบร้อยครับผมวูล์ฟเวอรีนสงสัยบอกเฮ้ยวูล์ฟเวอรีนมาล้างจานเร็วแม่รอตั้งนานแล้วเนี่ยอ้าว เห็นวงอะไรเนี่ยโอ้ War Machine ครับผมมา โอ้โหยืนคู่กับวิชั่นครับผมฆ่าวิชั่นก่อนละกันนะครับอืโดนฟินิกซ์แผดเผาไปอย่างนี้ก็ตายเลยครับผมโอ้โห War Machine บอกเมื่อกี้กูโดนไปแล้วอย่ามาใกล้ <laughs> เอาละครับผมสไปเดอร์แมนเจ้าเก่าครับโดนฟินิกซ์เราฆ่าไปสามรอบนะครับผมมา จะเอาปะล่ะฮัลโหลอืมตอนนี้เขาอยู่ในป้อมนะครับเราเข้าใกล้ป้อมไม่ได้นะเพราะว่ามันเจ็บอ้าวมาอย่างนี้ก็ตายสิครับ อือเรียบร้อย <laughs> ฟินิกซ์เนี่ยเป็นเป็นตัวที่แรงนะครับแต่แต่มันเป็นตัวที่บางเช่นเดียวกันนะครับผมบางมากๆด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปในวง fight เนี่ย เราจะผสม skill ปล่อยระยะไกลก่อนดีกว่านะครับผม ส่วนสอง skill เนี่ยที่ผมอธิบายมาที่มันเป็น combo แผดเผาเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ไล่ฆ่าอีกทีมนึงก็ได้นะครับเพราะว่าเราปล่อยขนนกฟินิกซ์ไปแล้วเนี่ยศัตรูจะเดิน slow ช้ามากๆนะครับผม เราก็เปิดไฟแผดเผาไล่ฆ่าเลยละกันนะครับแต่ในส่วนของตอนนี้นะครับผมโอ้โหสกาเลตวิท ถึงว่าหายไปไหนแม่งมาอยู่ป้อมบนนี่เองครับผม เอาละตอนนี้เราก็ต่อ Scarlet Witch ไปก่อน โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น skill ฟ้าฟ้าฟ้านะครับผม มันเป็น skill ที่สามารถดูดซับสถานะได้ทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อฟินิกซ์ใช้ skill นี้แล้วเนี่ยจะไม่ติดสถานะใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะก็เป็น skill save ตัวเองเช่นเดียวกันนะครับผม เอาละตอนนี้เราก็มาไล่ดัก creep เวทป่าชาวบ้านก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ Scarlet Witch เขาติดป้อมเหลือเกินนะครับผม จะเข้าไปฆ่าก็ยากมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขามี skill stun แล้วก็ combo ชุดเดียวเนี่ยคือหายแน่นอนนะผมอ้าวสไปเดอร์แมนอย่างนี้ก็ตายสิ <laughs> สไปเดอร์แมนบอกแม่งแรงจังวะ <laughs> ในส่วนของตอนนี้นะครับ เราก็รอ creep อีกฝั่งเดินมานะครับ แล้วเราก็จะทำการดัก creep นะอ้าว Scarlet Witch เอาปะละอือหือยิงขนนกไปก่อนหนึ่งทีอ้าวเลือดเหลือแค่นี้ก็ตายสิครับผมไม่กลับบ้านนะฮัลโหลเอาปะละอือหือปล่อย ulti มาครับผม Chaos ไปแล้วอ้าวไม่มี ulti ก็ซวยสิโอ้โหแม่ง <laughs> กด skill ไม่ทันนะครับผมโอ้โหป้องกัน stun นะฮะเอาละครับเราก็ใช้ skill ไกลตอดไปก่อนนะครับผม skill นี้ก็จะเป็นแดงแดงแดงนะครับ ส่วน skill ฝนดาวตกนี่ก็คือแดงแดงเหลืองนะครับผม แดงแดงแดงก็จะเป็นนกฟินิกซ์วิ่งไปข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันหลบง่ายนะ skill เนี้ย อ้าวป้อมแตกงี้ก็ตายสิครับ อยู่ไหนเอ่ย my friend โอ้โหแม่งแอบอยู่ในพุ่มอือหือเอาปะล่ะตอนนี้ก็โอ้โหแม่งมันเหลี่ยมจัดจริงๆไว้ตัวเนี้ย <laughs> โอ้ยเป็นไงเปิดโล่ทันมาเอาละครับตอนนี้ก็ขอสกิดหน่อยอีกทีเอาละครับผมเดินไปหนึ่งจึงสองจึงโอ้โหแม่ง stun Chaos อีกแล้วโอ้ยเกือบแตก มาจะหนีไปไหน my friend อือหือ เอาละครับ โอ้โหแม่งโอ้โหแตก มาเพลิงฟินิกซ์ไปแล้วกันนะครับผมอือหือเรียบร้อย <laughs> แม่ step ไอตัวนี้แม่งสุดยอดจริงๆเลยว่ะจุกไปจุกมาแม่งโอ้โหถ้าเราไม่มีสองชีวิตนี่เราเสียท่าเขาไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผม แต่ก็คือลืมครับลืมใช้ ulti เพราะว่าเลือดเขาเหลือนิดเดียวเนี่ยถ้าเราใช้ ulti ไปเขาก็น่าจะตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว <laughs> ก็ทำใจหน่อยนะครับผมเพิ่งหัดเล่นตาที่สี่นะครับโอ้โห อยากจะได้มารีวิวให้ท่านผู้ชมใจจะขาดนะครับโอ้โหแต่แม่งเจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ผมก็จับคู่มากับซุกี้น้ำแห้งแค่สองคนนะครับผม ส่วนไอ้สามตาแรกเนี่ยโอ้โหเจออะไรมั่งก็ไม่รู้ครับปวดหัววุ่นวายเหลือเกินนะ แต่ละคนแม่งโอ้โหแบบเหมือนแบบเดิมตามใจฉันอะไรประมาณนี้ครับผมอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำไม่คิดถึงทีมเลยอะไรประมาณนี้นะ แต่อย่างว่าครับเกมแนวเนี้ยคือมันต้องทำใจอยู่แล้วนะครับผมเวลาเรากดไปเจออย่างเงี้ยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราลงแรงหรือว่าเราเล่นจับคู่ ถ้าอยากได้เธอทีมดีๆเนี่ยเราก็ต้องพาเพื่อนไปด้วยนะครับเพื่อนที่เขาเล่นเป็นรู้ใจเราอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติเนี่ยกดไปคนเดียวหรือว่าสองคนสามคนเราก็ต้องทำใจในส่วนหนึ่งนะครับว่าเราจะต้องเจอ อีก สองสามคนที่เข้ามาในทีมเราเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเก่งหรือเล่นเป็นหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องทำใจในส่วนนี้นะครับ เอาละในส่วนของ skill ยกลอยนี้นะครับผมก็จะเป็นฟ้าฟ้าแดงนะครับ ฟ้าฟ้าแดงเนี่ยจะเป็นทำให้ skill วางวงพื้นนะฮะแล้วก็ยกลอยขึ้นมานะครับผม ก็ skill นี้มันสามารถทำ combo กับ skill แดงแดงแดงได้นะครับเนี่ยฮะสอง skill ที่ผมโชว์เนี่ยครับผม ก็ถ้ายกลอยโดนเนี่ย ช่วงที่ศัตรูลอยลงมาเนี่ยมันก็จะโดนเพลิงฟีนิกซ์เผาไปด้วยนะครับผม ก็ skill สอง skill เนี่ย combo กันดีมากๆเลยนะฮะเป็น skill ตอดระยะไกลนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครอยากเล่นฟีนิกซ์ สายตอดระยะ
I'd say we've reached our goals here.
ไกลเนี่ย ก็สามารถเอา combo นี้ไปใช้ได้นะครับ และในส่วนของเกมนี้นะครับผมมีสอง
I'd say we've reached our goals here.
skill ที่ผมยังไม่ได้ ใช้เนี่ยก็จะเป็นฟ้าฟ้าเหลืองนะครับ skill ฟ้าฟ้าเหลืองเนี่ยก็จะระเบิดเป็นรอบๆวงตัวของฟีนิกซ์นะครับผมซึ่งเป็นวงฟ้าเนี่ยการโจมตีระยะไกลนอกจากวงฟ้าของฟีนิกซ์ที่ใช้เนี่ยนะครับไม่สามารถโจมตีฟีนิกซ์โดนได้นะฮะส่วนอีก skill หนึ่งก็จะเป็นเหลืองเหลืองฟ้านะครับผมก็เป็นโล่เพิ่ม move speed นะที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับแต่ว่าในเกมนี้ผมยังไม่ได้เอาออกมาใช้เลยนะ <laughs> ก็ผสม skill ไม่ทันนั่นเองนะครับผมโอ้โหแม่งเยอะจัดเอาละครับตอนนี้เราก็ใช้ ulti ต่อเลือดอีกทีมหนึ่งไปก่อนนะครับผมโอ้โหวิชั่นโดนไปแทบแตกครับผมวิชั่นบอกอะไรวะเนี่ยเอาละครับสุกี้ดามแห้งกระโดดไปเรียบร้อยครับผมวิชั่นอ้าวอีกทีมหนึ่งยอมแพ้ครับผมโอ้โหเป็นไงฮะอ่า เอ็ม วี พี ก็คือฟินิกซ์ของเรานั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์ค่าสิบสี่ตายศูนย์ assist อีกสี่นะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผมหรือว่าใครอยากเห็นเราเล่นตัวอะไรหรือว่าทีมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ